เอาตะกร้าไปใส่ ถุงละห้าสิบบาท โอ้ห้าลูก หกลูก เอาไหม อันนี้สี่สิบเนี่ยสี่สิบบาทชมพู่ถุงละสี่สิบ ตลาดผลไม้วัดสมาน ได้ผักมาอีกแล้ว ยี่สิบบาทอีก โอ้ยถูกมากอ้าวอันนี้อันนี้มันแก้วนะไม่ใช่ผักนะ
แก้ว
มันแก้ว ยี่สิบบาท โอ้ย มีแต่ของถูกๆเต็มเลย หิ้วไม่ไหว จะขนไม่ไหวไหมแม่
แค่นี้ก็พอแล้วน่ะ
<laughs> เยอะแล้วขนไม่ไหว หิ้วไม่ไหว แต่ว่าของเยอะนะ ถูกมากเลย ครั้งหน้าต้องเอารถเข็นมาด้วยเนี่ย
แค่นี้ไม่ได้เหรอ